สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ มารีวิวนะครับเป็น แนวทางนะครับสำหรับการที่ ลูกค้านะครับจะไปประกอบเครื่องเองนะครับ หัดประกอบเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องลูกค้านะครับที่เป็นออเดอร์เครื่อง 4,000 วัตต์นะครับนะฮะที่เป็นเครื่องสำเร็จนะครับ ก็ เป็นเครื่องพร้อมใช้เลยนะครับ อันนี้ก็ให้ทางผมประกอบไปนะครับ ก็ก่อนที่จะส่งนะครับ ก็เลยว่าอ่ะไหนไหนไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็คือมีลูกค้านะครับที่สั่งเป็น โมดูล <coughs> คลาส D รุ่น 2022 นะครับ ก็นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นโมดูลรุ่น 2022 นะครับ ตัวใหม่นะฮะก็เลยทำเป็น แนวทางนะครับในการประกอบให้กับลูกค้านะครับ เพื่อจะได้ง่ายนะครับต่อการที่จะ ทำตามนะครับ <coughs> ก็มาดูตั้งแต่ชุด หลักๆเลยก็จะเป็นชุดโมดูลนะครับ ที่ว่าการเดินสายนะครับ หรือว่าแนวทางการจัดวางนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 4,000 นะครับ 4,000 กล่อง 2U ลึก 20 นะครับ ก็สเปคจะคล้ายๆแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำเร็จหรือชุดประกอบนะครับ แต่ถ้าชุดประกอบเนี่ยนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะน้อยกว่านิดหน่อยนะครับ แต่เป็นพวกอุปกรณ์เสริมมากกว่า แต่ถ้าเป็นพวกชุดวงจรหลักๆ ก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ดูตั้งแต่วิธีการยึดนะครับ วิธีการยึดซิงค์นะครับ ก็จะใช้แผ่นประกบซิงค์นะครับ ตัดแล้วก็ ทำการเจาะยึดแบบนี้นะครับ เพื่อง่ายและความสวยงาม ตัวนี้เป็นโมดูลคลาส D รุ่น 2022 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเฟส 2 คู่นะครับ แล้วก็มีออปชันต่างๆ ทั้งชุดป้องกันลำโพงในตัวนะครับ แล้วก็ระบบป้องกันสายลำโพงช็อตนะครับ ตัวนี้จะมีครบเลยนะครับ นะฮะคลาส D เนี่ยความร้อนเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าไม่มีนะครับ แต่ที่ติดซิงค์พวกนี้ก็คือเพื่อความเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ความสวยงามด้วย นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับว่า ไฟเลี้ยงเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้เป็น VCC บวกนะครับ เป็น VCC บวกคือไฟบวกที่มาจากชุดขาปลาเห็นไหม อันนี้คือชุดขาปลานะครับนะ ก็คือ มันก็จะมีไฟบวกลบกาวที่มันผ่านจากไดโอดออกมาชุดขาปลาเนี่ย มันก็ นะครับ เราก็เอาไฟบวกนะครับ จากชุดขาปลามาเข้าตรงขั้วบวกเห็นไหมครับ VEE ลบก็คือขั้วลบนะครับ สายสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมี กาวนะฮะกาวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง นะครับ ซึ่งคลาส D เนี่ยนะครับ มันจะมีถ้าเป็นรุ่น 2022 เนี่ยนะครับ อยากให้ลูกค้าทำตามนี้นะ ก็คือว่า กาวตรงนี้มันจะมี2ขั้วนะครับ กาวตรงนี้มันจะมี2ขั้ว ก็คือกาว1เส้นนะครับ ให้มาจากชุด capa ก็คือเป็นกาวไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับ มาจากชุด capa แล้วกาวอีก1เส้นนะครับนะกาวอีก1เส้นนะครับ ให้ไปที่แท็บลำโพงขั้วลบสีดำอ่ะเนี่ยแท็บลำโพงขั้วลบสีดำตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยให้เอากาวจากจุดบอร์ดเนี่ยไปนะครับ เอากาวจากบอร์ดเนี่ยไปข้างใครข้างมัน นะครับ นะฮะข้างใครข้างมัน อันนี้คือสูตรนะฮะอันนี้คือสูตรเฉพาะ ชุดโมดูลคลาส D รุ่น 2022 ตัวนี้นะครับ ส่วนของเจ้าอื่นอะไรเงี้ยคือแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น 2022 ตรงเนี้ยนะครับ อยากจะให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ มีไฟ3เส้นก็คือมีบวกลบมีกาวเป็นไฟ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขั้วกาวเส้นหนึ่งก็เป็นขั้วลำโพงขั้วลบสีดำ ส่วนขั้วลำโพง บวกสีแดงก็คือขั้วนี้นะครับ ที่อยู่หลังบอร์ดตรงนี้ นี่ SPK ตรงนี้ก็คือไปผ่านกระบอกฟิวส์นะครับ แล้วก็ ออกมาที่แท็บ สีแดงนี่ออกมาที่แท็บสีแดงขั้วลำโพงตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับนะฮะ คือขั้นตอนเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยทำทีละข้างนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าใครเก่งแล้วนะครับ ใครที่ทำมาหลายเครื่องแล้วชำนาญแล้วก็นะครับ ให้ยึดแนวทางตรงนี้ ไว้นะครับ แล้วก็ นะฮะ ให้ทำตามนั้นนะฮะ ข้างหน้าก็จะมีสายวอลลุ่มนะครับ สายวอลลุ่ม นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสายวอลลุ่มนะครับ ซึ่งสายวอลลุ่มของ ไอ้ balance เทอร์โบตัวเนี้ยนะครับ balance พาราเทอร์โบตัวเนี้ยนะครับ สายวอลลุ่มตรงเนี้ยมันจะย้อนกลับไปที่นี่ครับขั้วเอาของ balance ขั้วเอาของ balance เนี่ยมันจะวนใช่ไหม ฝั่งนี้ก็จะวนมาที่ บอร์ด class D นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเอานะครับ มันก็จะวนไปนะครับ ที่บอร์ด class D ของฝั่งนี้นะครับ ส่วน volume หน้าเครื่องเนี่ยนะครับ volume หน้าเครื่องเนี่ย มันจะมาเข้าที่ balance ตรงๆเลย นะ1 2 3เนี่ยก็คือเข้าตามขาของ volume เลยนะครับ เราก็ดูแกนดูลักษณะของ สัญลักษณ์ที่ balance เนี่ยมันจะมี1 2 3 1 2 3เห็นไหมแล้วก็จะมีแกนเนี่ยก็คือถ้าเราหันแกน ตามขามันเนี่ยนะครับเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อ ขาไหนคือขา1 2 3นะครับหรือว่าถ้าเรารู้ว่าขาไหนเป็น volume ของ1 2 3แล้วเนี่ยเราก็มาดูตาม ลักษณะของ ตัวเลขของตรงจุดตรง balance เนี่ยเราก็ต่อตามนี้เลยนะครับ นะฮะ นะครับส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงพัดลมนะครับเป็นไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ นะฮะ ไฟเลี้ยงพัดลมนะครับเพราะชุดนี้ ไม่มีไฟเลี้ยงของชุดป้องกันลำโพงนะครับเพราะว่า คลาส D 2022เนี่ยอย่างที่บอกว่ามี protect ป้องกันลำโพง นะครับมีชุดป้องกันลำโพงเนี่ยมีรีเลย์เนี่ยอยู่ในชุดนี้เลยแต่มันสามารถใช้ ไฟเลี้ยงนะครับชุดเดียวกับ โมดูลได้เลยนะครับไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงแยกเหมือนกับชุด2021เหมือนตัวที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่องแล้วก็จะทำการให้ดูว่า มันต่อมันปิดยังไงนะครับ โอเคนะครับก็ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับแนะนำนะฮะให้ปิด volume ให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็แล้วแต่ AB Class D นะครับแนะนำนะครับให้ปิด volume ให้หมดนะฮะ <laughs> แล้วก็เปิดเครื่องนะครับปึ๊บ ปึ๊บ สังเกตมันจะมี เห็นไหมครับ พอดังแกรกเนี่ยคือรีเลย์เนี่ยมันจะตัดนะครับรีเลย์มันจะ on นะครับก็คือรีเลย์ชุดป้องกันลำโพงเนี่ย on นะครับ ไฟชุด class D ข้างหน้าเนี่ยถ้ามันปกตินะข้างหน้ามันจะเขียวนะครับแล้วก็ข้างหลังมันจะเขียว นะครับเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับมันก็จะเขียวทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการช็อตนะครับมีสายลำโพงช็อตต่างๆนะครับมันจะมีไฟตรงนี้นะครับ สีแดงขึ้นมานะครับแล้วก็ชุดข้างหลังเนี่ยมันก็จะดับ นะฮะแสดงว่า1โมดูลอาจจะมีปัญหา2คืออาจจะมีการช็อตของลำโพงจุดไหนจุดหนึ่งสักแห่งหนึ่งอาจจะเป็นข้างนอกนะครับหรือว่า อาจจะเป็นลำโพงไหม้ลำโพง ไวเบียดอาจจะเป็นลำโพงช็อตเนี่ยพวกนี้มันก็จะตัดให้หมดเลยนะครับพอเราปิดนะครับ ปุ๊บ พอปิดนะฮะ มันจะ รีเลย์อยู่ประมาณสัก6วินะครับ เห็นไหมครับ พอไฟตรงนี้ดับนะครับ คือชุดป้องกันลำโพงก็ดับตาม นะฮะ แต่ไฟค้างมันยังมีในเครื่องอยู่เห็นไหมแต่รีเลย์ตัดไปแล้วนะครับ รีเลย์ตัดไปแล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ ชุด ป้องกันลำโพงนะครับที่ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนอกแยกนะครับมันสามารถใช้ได้จริง นะครับบอกเลยว่ามันใช้ได้จริงนะครับว่าหลายคนเนี่ย มันมีข้อสงสัยเยอะมากว่าอ้าวมันใช้ได้จริงเหรอนะครับเพราะปกติเนี่ยถ้ามันมีชุดป้องกันลำโพงแล้วมันใช้ไฟเลี้ยง มาจากชุดคาปาหลักเนี่ย ถ้าไฟคาปามันยังไม่หมดอ้าวแล้วชุดป้องกันลำโพงมันจะตัดได้ยังไงมันเอาไฟมันตัดตรงไหนนะครับนะฮะอันนั้นนะฮะมันเป็นเทคนิคนะครับแต่มันเป็นความพิเศษของโมดูลตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นความง่ายที่ลูกค้าสามารถเอาไป ประกอบเครื่องแล้วสามารถ นะฮะ ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ลองเปิดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการปิดเครื่องนะครับการเปิดเครื่องเหมือนกันเลยนะครับว่าการเปิดเครื่องนะครับก็คือปิด volume หมดนะครับการปิดเครื่องก็เหมือนกันก็ต้องปิด volume หมดเหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยนะครับหรือว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยนะฮะปิดปีก่อน นะฮะพอปิดปีก่อนเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณที่อาจจะเป็นพวกสวิตช์หรือว่าอะไรเงี้ยมันมีการกระแทกนะครับมันก็จะมีเสียงดังเพี้ยดังพัวหรือว่าดังอะไรออกมาจากนะครับ ออกมาที่เครื่องนะครับเพราะว่ามันปิดกระทันหันฉะนั้นเนี่ยวิธีการ ดีที่สุดนะผมบอกวิธีการใช้เครื่องด้วยกันละกันนะครับลูกค้าบางคนยังไม่เข้าใจการใช้นะครับ วิธีการใช้เครื่องคือก่อนถ้าเราเปิดให้เราเปิดปี นะให้เราเปิดปีก่อนนะครับแล้วก็ปิด volume ที่ปิด volume เนี่ย volume หน้าเครื่อง power เนี่ยต้องปิดสนิทไม่ว่าจะเป็นเปิดหรือปิดนะครับ เปิด power เปิดปีก่อนแล้วค่อยเปิด power นะครับ ดูนะครับมันจะรีเลย์สักแป๊บหนึ่งรีเลย์ก็ทำงานเห็นไหมครับ ทุกอย่าง on หมดนะครับพร้อมที่จะใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานเปิดเครื่องเปิดปีก่อนเปิด power ก่อนนะครับแล้วค่อยเร่ง volume นะครับแล้วค่อยเร่ง volume ที่ power นะครับ วิธีการปิดนะครับ นะฮะให้ปิด volume ให้หมดก่อน ปิด power แล้วปิดปี นะครับมันจะไล่แบบนี้ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับการใช้งานเครื่องต่างๆมันจะยืดอายุการใช้งานได้ดีมากนะครับ เห็นไหมครับ พอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ รีเลย์ก็ตัดหมดนะฮะแต่ไฟเขียวนี่มันยัง on อยู่เพราะว่ามันยังมีไฟค้างอยู่ที่ capa ตรงนี้ก็ปล่อยมันครับไม่มีผลอะไรนะฮะ โอเคก็ถือว่าคลาส D 2022ตรงนี้สมบูรณ์แบบมากนะครับตอนนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับนะฮะล็อตแรกเนี่ยอาจจะมีแฝงบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็เรียกโมดูลกลับมานะครับเพื่อแก้ให้หมดนะครับ นะฮะหรือใครที่ ใช้โมดูล รุ่น 2022 แล้วนะครับ ชุดแรกนะฮะมีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถนะครับโทรติดต่อผมกลับมาได้เลยนะครับเพราะว่านะฮะเพื่อเป็นการทดลองนะครับแต่ตัวนี้นะครับออกมานะครับตอนนี้ก็คือสมบูรณ์แบบเลยนะครับความร้อนต่ำนะครับความร้อนต่ำมากนะฮะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็เฟสนะครับร้อนนะฮะไม่ใช่ร้อนคือทำงานเสมอกันนะครับเฟสทำงานเสมอกันเลยนะครับไม่มีตัวใดร้อนตัวใดเย็นนะฮะก็คือ ทำงานเสมอกันนะครับ แกนต่างๆไม่มีร้อนนะครับ นะฮะ แล้วก็ชุดป้องกันลำโพงนี่รีเลย์ตรงดำๆตรงนี้คือรีเลย์นะ ไม่ใช่ C นะครับคือรีเลย์นะครับรีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับ ก็นะฮะต่อตัดนะครับ ทำงานนะฮะ เหมือนปกตินะครับ เวลาเปิดนะครับ เวลาเปิดก็คือ หน่วงแป๊บหนึ่งแล้วค่อยติดนะครับเวลาปิดนะครับ นะฮะก็แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดแต่ไม่มีเสียงตุ๊บไม่มีอะไรออกลำโพงแน่นอนนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็น balance พาราเทอร์โบนะครับปรับความแรงได้3ระดับนะครับ ใครที่ใช้พาราตัวนี้นะครับแล้ว ยังแรงไม่พอนะครับก็สามารถปรับไปที่ระดับ นะครับที่3ได้นะครับตามความชอบนะฮะ โอเคนะฮะตัวนี้ก็เป็น guideline เป็นแนวทางแล้วกันส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับคนที่เคยประกอบนะฮะ ก็นะฮะ ไฟเลี้ยงนะครับจากปลั๊กมาเข้าที่ชุด soft start จาก soft start ก็มาเข้าสวิตช์ออกไปที่หม้อแปลงเห็นไหมมันก็เป็น step จากหม้อแปลงสายไฟหลักก็มาเข้าที่ชุด ไดโอดชุด capa ตรงนี้นะครับ ก็แยกไปมีไฟเลี้ยงหลักกับไฟเลี้ยงย่อยไฟเลี้ยงย่อยก็ไปเข้าชุด capa ของไฟเลี้ยงย่อยออกไปเลี้ยง ชุดพัดลมออกไปเลี้ยงชุด ไฟหน้าแท่นเนี่ยต่างๆเนี่ยวาง step วางลำดับลูกค้าจะไม่งงนะครับแต่ถ้า ทำแบบยังไม่ได้คิดอะไรเลยว่าจะต้องทำอะไรบ้างเงี้ยคือคิดไม่ออกแน่ลูกค้าควรวางแผนก่อนว่า ไหนมันไปไหนตรงไหนมันเข้าตรงนั้นตรงนั้นมันออกตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น step มันก็จะง่ายนะครับ พอ เราวางระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นะฮะทำการต่อหม้อแปลง test ไฟนะครับ ต่อหม้อแปลง test ไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ไฟวิ่งทำงานไหมนะครับ พัดลมหมุนไหมนะครับ วัดไฟเลี้ยงออกที่ชุด capa บวกเทียบกาวลบเทียบกาวเท่ากันไหมนะครับ ถ้าทุกอย่างโอเคเสร็จปุ๊บเอาโมดูลลงนะครับ พอโมดูลลงปุ๊บเนี่ยก็ต่อไฟเลย บวกลบกาวนะครับ บวกลบกาว สาย volume สายลำโพงออกไปที่ tap ต่างๆนะครับ แล้วก็ test การใช้งานได้เลย คือพูดเนี่ยมันเหมือนง่ายนะว่าเออพี่เข้าตรงนี้ออกตรงนี้เออใช่ครับ คือถ้าเราคิดเราติดตองเราวางแผนไว้ก่อนนะว่าไอ้นี่ไปอย่างนี้ตรงนี้เข้าตรงนั้นตรงนั้นออกตรงนี้เนี่ยเราคิดเราวางแผนไว้ก่อน มันก็จะเป็นตามระดับเป็น step ไปเลย สายเรารู้แล้วว่าอ่ะ จากปลั๊กมาหลังเครื่องหลังเครื่องมาที่ชุด soft start เนี่ยปุ๊บเราก็วางสายตาม step ตามแนวที่เราวางไว้นะ สายสัญญาณมันก็จะมีอะไรจาก balance มาที่ volume เห็นไหม สองสาย แล้วก็จาก balance นะครับเอา balance ออกไปที่ input ของ class D ข้างซ้ายเส้นหนึ่ง ข้างซ้ายเส้นหนึ่งข้างขวาเส้นหนึ่งเห็นไหมปุ๊บเราก็วาง step แล้วก็ สายไฟจากชุด capa ออกมาตรงนี้มีกี่เส้นล่ะ บวกลบกาว เห็นไหมเราก็วาง step วางแนวทางไว้ปุ๊บเราคิดไว้ก่อนหรือว่าร่างใส่กระดาษหรือว่าอะไร ไว้ก่อนก็ได้ยิ่งดีนะครับ วางแผนไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรเยอะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะฮะ เนี่ยเสร็จแล้ว พวกอุปกรณ์กล่องเนี่ยต่างๆเนี่ยเราควรทำตั้งเริ่มต้นเลย สาย balance สาย XLR สาย Speakon อะไรตรงเนี้ยเราก็โยงรอไว้เลยนะครับ ถึงเวลาเราก็ใส่นะครับ แล้วก็บัดกรีติดเลยนะครับ ง่ายนะฮะพัดลมต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะแต่ถ้าทำจริงๆเนี่ยนะครับ บางทีรายละเอียดลึกๆ หรือว่าจริงๆรายละเอียดลึกๆ มันก็ไม่มีหรอกนะครับนะ คือ มันก็มีแค่นี้ไฟเข้า <laughs> สัญญาณออก ไฟเข้าสัญญาณเข้าแล้วก็ สายลำโพงออกแค่นั้นนะครับ ส่วน รายละเอียดลึกๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเนี่ยเดินสายมากกว่า เราจะวายสายยังไง ให้มันดูสวยงาม เราจะเดินสายยังไง ไม่ให้มันดูรกนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย การเดินสายเนี่ยมันมีอยู่2อย่างเองนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่ที่มันรกก็คือสายมันยาวเกินความจำเป็น อย่างสายหม้อแปลงเนี่ยถ้าเรา ไม่ตัดนะครับ เราจะซ่อนยังไงล่ะ ให้มันไม่ดูรกอ่ะนะฮะเพราะบางคนเนี่ยที่ว่ามันดูรกคือสายไฟเนี่ยจาก capa มาเนี่ยมาที่ชุดโมดูลเนี่ยมันยาวเกินไปมันก็กลายมาเป็นวนมากลายเป็น นะครับ เกะกะรกนะครับ สายสัญญาณเนี่ยแทนที่เราจะเดินหลบข้าง เราก็มาเดินอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็กลายเป็นรกนะครับ มันก็กลายเป็นดูแค่ 3-4 เส้นมันก็ดูแบบรกตาแล้วนะฮะยิ่งแบบเราเอาเส้นเล็กๆ สายพัดลมพวกอะไรเนี่ยมากระยุ่มมากองกันไว้ตรงเนี้ยนะครับ มันก็กลายเป็นรกนะฮะมันก็กลายดูเป็นโอ้โหทำไมสายมันดูเยอะจัง ซึ่งจริงๆแล้วสายมันก็คือเท่ากัน แต่แค่ว่าอันไหนมันยาวเกินความจำเป็น เราก็ต้องตัดให้มันกระชับดูให้มันไม่รกแค่นั้นเองนะครับ นะครับประมาณนี้ นะครับ พอสายมันได้สัดส่วนของมันแล้วเนี่ย มันก็จะดูกระชับนะครับ พอกระดูกระชับปุ๊บก็ดูสบายตานะครับ สวยงามนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็นะฮะเครื่องนี้เดี๋ยวก็ทำการแพ็คส่งลูกค้านะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมีออเดอร์เครื่องต่อไปนะครับ ก็เป็นรุ่น 3,000 วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปนะฮะให้ดูอีกทีหนึ่งฟังน้ำเสียงนะครับ ว่า class D รุ่น 2022 ตัวนี้นะครับ New Generation ตัวนี้นะครับ น้ำเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่รุ่น 2021 เนี่ยก็จะรู้เลยว่า คือถ้าผมจะทำ class D ออกมา จะทำอะไรออกมาแต่ละรุ่นเนี่ยจะขายเนี่ย ถ้าไม่ชัวร์ไม่มั่นใจ แล้วไม่ดีเสียงไม่พิ้ว สู้เขาไม่ได้ ผมไม่ทำแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้ารุ่น 2022 ออกมาเนี่ยมันต้องเลิศนะครับมันต้อง โอเคกว่ารุ่น 2021 แน่นอนนะครับนะโอเค อยากให้ลูกค้าที่ติดตามก็คือ นะครับ ถ้าผมออกตัวใหม่มา มันต้องเฟี้ยวเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ผมช่างหัสก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อน ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นชุดโมดูลนะครับ ตั้งชุดประกอบนะครับ ตอนนี้ก็มีออเดอร์ชุดประกอบเข้ามาหลายเครื่องแล้ว เดี๋ยวก็จะจัดชุดให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไอ้รุ่น 2022 เนี่ยชุดประกอบเนี่ยมันจะแบบโอ้โหอลังนะครับ บอกเลยว่านะครับอลังการนะครับ นะฮะ อลังการมากนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปรุ่น 2021 มันจะมีรุ่น 4,000จะมีรุ่น 5,000 ที่ว่าเป็นหม้อแปลงทองนั้นใช่ไหมนะครับ ที่ว่าลูกค้านะครับ เห็นแล้วโอ้โหแบบสะดุดตาสะดุดใจเลยนะครับ เดี๋ยวมีเลิศกว่านั้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมี แจ๋วแหววกว่านั้นแน่นอนนะครับโอเค คลิปนี้ผมช่างหัสแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ